กราบสวัสดีพี่ๆสายนักลงทุนนะครับสายกีฬาวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับเมื่อคืนนี้ตัวเน้นเป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับเนเธอร์แลนด์และฮอลแลนด์นะครับกดไปถึงห้าประตูต่อสองด้วยกันเป็นตัว วี ไอ พี เลยนะครับแล้วก็ชุดโครงการต่างๆนะทั้งอังกฤษนะครับกรีซนะโอ้โหบอกเลยว่ามากันตามนัดกันหมดเลยนะครับสำหรับวันนี้จัดมาให้กันอีกแล้ววันนี้เอามาให้สองตัวจัดสรุปสั้นๆนะครับเดี๋ยวเจอกันหน้าไลฟ์นะครับสำหรับคู่นี้นะก็อยู่ในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับคู่ตีหนึ่งสี่ห้าเป็นทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์นะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของสเปนดินแดนกระทิงดุนั่นเองนะครับวันนี้สเปนเปิดแฮนดิแคปมาที่ครึ่งช่วงตัวถึงหนึ่งช่วงตัวนะครับก็ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์วันนี้นะมีทั้งแนวรับกองกลางนะครับตัวเจ็บ ตัวสำคัญเลยสองตัวนี้นะตัวทำเกมให้กับทางด้านของเจ้าบ้านเลยนะครับวันนี้ก็เดี้ยงทั้งสองทีมไม่สามารถลงได้เลยนะครับก็โอ้ยขออภัยนะโดนแบนนะครับติดโทษแบนนะครับไม่สามารถลงได้นะครับแล้วก็ถามว่ามีผลไหมนะครับมีผลแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องของแฮนดิแคปวันนี้เปิดมาไม่เยอะด้วยนะครับแต่ว่านะครับอ่าสเปนนะครับก็ ล่าสุดนะครับไปแพ้กับเดนมาร์กมานะครับไปแพ้กับเดนมาร์กมาถึงสองประตูต่อศูนย์ด้วยกันนะครับในเกมเยือนเนาะนะครับก็ต้องบอกว่าสเปนถามว่าศักยภาพทีมของเขาดีไหมก็ถือว่าค่อนข้างที่จะยังไม่เท่าไหร่นะครับวันนี้นะหลายๆท่านคงเลือกไปที่ทางด้านของทีมเยือนอย่างสเปนนะครับวันนี้บังขอมองไปที่ทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์บังว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับเรื่องของแนวรับในกองกลางของเขานะครับถึงแม้ว่าตัวเจ็บตัวสำคัญเนี่ยนะครับวันนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับก็ ที่ติดโทษแบนเนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้จะใช้งานไม่ได้นะครับแต่เชื่อว่าวันนี้ในบ้านของเขาเอาอยู่แน่นอนนะครับไม่น่าขาดนะไม่น่าขาดแน่นอนนะครับก็เต็มที่เลยนะครับหูแหว่งข้างหนึ่งนะครับแต่ว่าวันนี้มั่นใจสวิตเซอร์แลนด์เอาอยู่แน่นอนนะครับส่วนตัวที่สองนะครับคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยตีหนึ่งสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับเป็นสวีเดนนะครับเปิดบ้านพบกับทางด้านของเอสโตเนียนะครับวันนี้สวีเดนเปิดแฮนดิแคปมาที่สองช่วงตัวครึ่งนะครับเต็มเต็มแล้วนะครับคู่นี้ศักยภาพทีมนะครับค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะเลยนะครับไม่รู้ว่าจับมาเจอกันได้ไงนะครับสวีเดนนะครับทีมของเขาศักยภาพทีมชื่อชั้นนักเตะนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งกว่าทางด้านของเอสโตเนียเยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวดูกันนะครับเดี๋ยวดูกันสำหรับพี่ๆวันนี้นะครับสองตัวหน้าช่องเอาไปเลยเดี๋ยวไปเจอกันหน้าไลฟ์ต่อเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันให้ลึกกว่าเดิมนะครับ สองตัววันนี้นะครับก็จะเป็นทางด้านของทีมเจ้าบ้านอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับตัวที่สองสวีเดนนะครับให้ไปที่ อ่าเน้นไปเลยนะครับ สำหรับพี่ๆที่อยากได้ชุดโครงการแนวทางต่างๆนะครับก็เข้ามาในกลุ่มหมู่บ้านหรือบ้านเขียวของเราได้เลยนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ แอท เค เค ที หนึ่งหกแปด มีแอดนำหน้าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยก็แล้วกันพี่ๆเดี๋ยวเจอกันหน้าไลฟ์ต่อสำหรับวันนี้สวัสดีครับ